สวัสดีครับ พบกับ lunnla Channel และนี่คือช่วงของบอยซ่าแคสเกมวันนี้เราอยู่กับเกม Android ที่มีชื่อว่า Space Wolf นะ Space Wolf นี่เป็นหนึ่งในเขาเรียกอะไรล่ะแฟรนไชส์ของเอ่อ Warhammer สี่หมื่น นะครับ Warhammer สี่หมื่น เนี่ยมันเป็นเกมแนว อาร์ ที เอส นะ ก็คือ Real Time Strategy คล้ายๆกับ StarCraft หรือไม่ก็ Red Alert อะไรประมาณเนี้ยนะครับ แต่ว่าในเวอร์ชั่นของ Android เนี่ยมันจะเป็นเกมแนว Turn Based เนาะนะครับ แต่ว่า อ่าคล้ายๆ Super Robot อะ เอส อาร์ ดับเบิลยู อะเออ ก็สนุกดีแปลกๆดีนะครับ ก็เลยเอาลองเอามาแนะนำให้ดูนะครับเผื่อมีใครชอบเกมแนวนี้เนาะในในเครื่องเล่นคอนโซลเนี่ยมันจะเป็นที่ฮิตมากนะครับสำหรับ Super Robot เนี่ย แต่ก็ใน Android นี่ก็ ลองดูว่าเผื่อมีใครชอบเล่นนะอ่ะโอเคนะครับ พอเราเปิดเกมเข้ามาปุ๊บเนี่ยตอนแรกที่เกมที่เขาให้เล่นเนี่ยเขาจะไม่มีหน้าอย่างนี้เลยนะ คือเขาจะให้เล่นผ่านหนึ่ง map เลยก็คือประมาณสิบฉากนะครับ เป็นการแนะนำนู่นนี่นั่นไปนะครับ แต่วันนี้เราผ่านมาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแนะนำกันว่า เออ มันจะต้องเล่นยังไงนะครับ ขั้นแรกเลยก็ไปที่ shop ก่อนทุกวันเนี่ยเขาก็จะมีเปิดกาชาฟรีให้หนึ่งอันเนาะเราก็มาเปิดไป <coughs> นะครับ พวกนี้ก็จะเป็นพวกอาวุธแล้วก็คือเหมือนกับเป็นการ์ดอะนะสำหรับติดตั้งลงไปในตัวละครนะเป็นการ์ดอาวุธอะเออสำหรับ เอาไว้ใช้ในในในเกมอะประมาณนี้นะครับ แล้วก็พอจัดการศัตรูได้เราก็จะได้ไอ้หน่วยเงินตรงนี้มานะเหมือนเมล็ดกาแฟ <laughs> แล้วก็เอามาสามารถเอามาเปิดกล่องได้นะครับ ซึ่งในกล่องนี้มันก็จะมีการสุ่มไปเรื่อยๆเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองเปิดกล่องเลเวลราคาสูงๆหน่อยสองพันห้า ห้าพันตอนนี้เรามีไอ้เม็ดกาแฟนี่เท่าไหร่เนี่ย หมื่นอ่ะลองเปิด เปิดหมื่นไหมเออไหนๆก็ไหนๆแล้วเนอะอ่ะเปิดหมื่นสิ จ้า ปะโถ สามพันหก อืมได้ดาบโซ่ โอ้ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่แค่เนี้ย โอ้โหพระเจ้าอะไรเนี่ย ปืนธรรมดาธรรมดี โอเค <laughs> ธรรมชาติของการสุ่มกาชา <laughs> โอเคก็เดี๋ยวเราไปลองเข้าเกมกันเลยนะ เก <coughs> มนี้มันจะเป็นแมปแบบนี้นะครับ ก็ลุยผ่านด่านไปเรื่อยๆ อ่าฮะโอเค เรามี unit อยู่แค่ เท่านี้แหละสามตัวนะครับ ตอนแรกจะมีตัวเดียวก็ต้องเล่นผ่านเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะได้พวกมานะเราก็จะมีแผนที่อยู่ เวลาถ้าเราจะเคลื่อนที่เราต้องดูก่อนว่า ศัตรูอยู่ตรงไหน เราจะเคลื่อนที่ไปทางไหน ศัตรูอยู่ไหนเนี่ย ปึ๊บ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  อืมอยู่ฝั่งนี้ อ่ะเคลื่อนที่ก็จะใช้ไอคอนตรงนี้นะในการเคลื่อนที่แล้วก็ move นะ ต้องแท็บสองที อืม อ่า แล้วทีนี้มันจะกำหนดทิศทางด้วยนะครับ เราจะต้องกำหนดทิศทางในการเคลื่อนที่ของตัวยูนิตของเราด้วยว่าจะให้มันหันหน้าไปทางไหน ถ้าหันผิดทางนี่โจมตีไม่ได้นะครับ อันนี้ปืนสั้นระยะคงไม่ถึง อันนี้บาซูก้าถึงไหม ที่ระยะยิงยิงไม่ได้ ยิงอันนี้ได้ไหม ยิงถัง อืม ยิงถังได้อยู่ โอเค มูฟไป เราต้องเช็คอาวุธของตัวละครในแต่ละตัวด้วยนะครับ ว่ามันมีอาวุธอะไรติดมาบ้าง ซึ่งแต่ในในละฉากแต่ละฉากมันจะ มีอาวุธติดมาไม่เหมือนกัน อืม อืม อย่าอยู่รวมกลุ่มกันมาก เดี๋ยวเผื่อมันจะมีอาวุธยิงแนวกระจาย อืม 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 พอ พอหมด turn เราก็จะเป็น turn ศัตรูนะ มันก็จะประมาณนี้ เนาะ อื้อหือ ยิงได้ยิงดี โอเค ตาพี่มั่งละน้อง โอ้โห ขาดไปช่อง ขอบคุณมาก อ่ะ นี่คืออาวุธ equip นะ เราใส่ equip ปุ๊บ นะ แล้วมันก็จะ อ่า เป็นอาวุธที่ โจมตีอัตโนมัตินะครับ เมื่อศัตรูเข้าในระยะยิง ไม่มีอันไหนเข้าระยะเลย แย่จัง เหมือนเมื่อกี้มันจะมาจากข้างหลังหนึ่งตัว เออจริงด้วย มีนะ วิ่งบวกก่อนแล้วกัน อืม ไปมาทางนี้แล้วกัน ไม่ถึง โอ้โห เดินได้ต่ำเตี้ยมั้ง อ่ะ กำหนดทิศทางแล้วก็ กำหนดระยะยิง ไม่ถึง เอ้า อืม ได้ของดีมา โอ้โหยิงไม่ถึงสักที่ ปวดตับเหลือเกิน ต้องกำหนดทิศทางในการหันหน้าไปด้วยนะ ดักเรื่อยดักเรื่อย ทำไม <laughs> ทำไมถึงวิ่งออกไปนอกระยะยิง ไม่เกรงใจกันบ้างเลย นี่อะไรเนี่ย blast ไม่ได้ อืมยิงอัดหน้าเลย อืม อันนี้มีเจ็ตแพ็กนะครับ สามารถบินได้ แต่ไม่มีอาวุธระยะใกล้เลย อืม เผา เผา อืม มันจะให้เราไปทางไหน น่าจะทางนี้ ไป มูฟ นั่น ระยะไม่ได้ มูฟ อืม จิตใจทำด้วยอะไร เออ มา เข้ามาอยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆถังเลย อืม อย่าลืมเลือกทิศทางด้วยนะครับ ถ้าไม่ได้เลือกทิศทางนี่จะไม่สามารถจะ จะโจมตีศัตรูได้นะ ไอ้ตัวนี้มีเจ็ตแพ็กนี่นะใช่ปะขอดูดิ เออใช่ ถ้ามีเจ็ตแพ็กก็ สามารถเดินทางได้ไกลนะ เอาละ ยิงถัง อืมเป็นไงเรา อืม กองไปดิ ถ้าตัว move หมดก็เลือกเป็นอาวุธอย่างอื่นได้นะครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง move เอาได้เหมือนกัน ให้เราไปทางไหน น่าจะนี่นะบันไดขึ้นนี่ ไม่มีทางอื่นแล้วนี่ อ๋อนี่ มี ไอเทม อย่างเงี้ย ทางนี้น่าจะเป็น นี่ ถึงไหมเนี่ย ไม่ถึง ไม่เป็นไร อืมเจ็ดแพ็คใช่ไหมแล้วก็ ไอ มีอาวุธอะไรยิงถึงบ้างไหมต้อง ต้องหาครับ อืม อืม มองไปหนึ่ง อืม ได้สองรอบ อีกปิบ มันจะวิ่งได้ไม่ค่อยยาวนะ เรา ต้องทำใจหน่อยนะครับ เกม อาร์ ที เอส มันจะเป็นแบบนี้นะ วิ่งได้ทีละสองช่องสามช่องอะไรประมาณนี้ มาแล้ว แอบ แอบข้างกำแพง แอบซอกกำแพง อันแน่ มาถึงก็ยิงไม่ได้หรอก เออ <laughs> มีปืนอะไรยาวๆยิงบ้างไหม ไม่มีเลย โอเคเราก็ต้อง เอาจิก้า อืม อ้าว โดนเพื่อนด้วย โอ้ เจ็ตแพ็กมาแล้ว จะมาได้ อืม อืมพอ พอเล่นไปเรื่อยๆแล้วไอ้พวกนี้มันจะมันจะค่อยๆหายไปอ้าวไม่ได้เลี้ยวทางนี้นี่หว่า โอ้ทางนี้หรอก ลงทิศดีแล้วพ่อคุณนะนี่นี่ คนที่แบบหลงทิศเป็นประจำ มาเลย มาเลยไอ้น้อง บัฟอะไรกันมา หนังเข้าระยะยิงเรา เราก็ยิงไปดี โอ้ ทำไมระยะไม่ได้เลยเนี่ย ขวาน อ๋อ ผิดตัว ขอโทษ ไม่ถึงแล้วมั้ง อืม ยิงไฟ หน้าไหม้กันมา อุ้ย โอ้โห <laughs> ยิงร้อยพวงกันเลยทีเดียว เวน ไม่ดีแล้วอย่างนี้ อืม อืมเขาทำอะไรนะ ไอ้คำรามเพื่อ อืมยิงหลังยิงหลัง โอ้ เคลื่อนที่ลำบากเกินเพราะคุณ แย่แล้ว อืม เป็นหนึ่ง อืม มันถ้าไม่หันหน้าประจันกับมันนะเราจะเราจะยิงกับมันไม่ได้ มันก็แปลกๆหน่อย ปะโถ อืม อืมได้ของได้ของ เก็บของก่อนแล้วค่อยเก็บมันทีหลัง อืม โอ้โหไม่ตายแฮะ ไปไหนมองยากเกิน อ๋อ อาวุธต้องเว้นเว้นวรรคหนึ่งช่อง อืมโล่ไอ้ดาบก็ได้ อืม โอ้โห อึดแฮะ ของตัวนี้อึดเลย อืม เอาละ มีลุ้น มีลุ้น ลูกสองอัดสี่ข้างยังไม่เป็นไร ปืนพก กระสุนหมดอีก นี่อะไร ขอใช้หน่อยดิ โอ้ เอาอีกสามเหรอวะ สู้ได้ไหมเนี่ย เข้าใกล้ โอ้ อื้อหือ อย่างโหด มันไม่มีไอเทมเติมพลังเลยเลยนะ นี่คืออะไร ซัพพลาย อะไรก็ไม่รู้ ลองยูสสักหน่อย อืม อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ ไม่ได้ช่วยเรื่อง ฟื้นฟู แต่ก็ลองดู มา เข้าระยะยิง ยิงก็ยิง โอ้ ตายไหม อืม ตายคู่ เสี่ยงดู ไม่ได้ งั้นเจ็ตแพ็กถอยห่าง กลับไปที่เดิมเพื่อ <laughs> มา ไม่รอด มา วิ่งมา เออ ดวลกัน เข้ามา เข้ามา อืม เรียบร้อย หนึ่งฉาก ใช้เวลาค่อนข้างนานนะ แต่ก็เป็นอะไรที่ อ่า โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับเกมนี้ แล้วก็พอได้มาเราก็มาที่ช็อป แล้วก็มาซื้อพวกของพวกอะไรเงี้ย อ่ะ ได้ไอ้นี่อีกแล้ว ได้กาชาแล้ว เราก็ต้องมาเปิดกาชา เพราะว่า เอ่อ เราจำเป็นที่จะต้องใช้พวกไอเทมพวกนี้ในการไปลุยในด่านต่อไปนะ เพราะว่าพวกปืนพวกอะไรพอใช้แล้วมันก็จะค่อยๆหายไปหายไปอะไรเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมสนุกที่เล่นได้เรื่อยๆนะครับ เล่นเรื่อยๆเพลินๆเล่นกันไปเนาะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับเจ้า Warhammer สี่หมื่น Iron Wolf นะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยเนาะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปละ